นะครับ วันนี้เรามาพบกับรถจิ๋วกันนะครับ อย่าลืมนะครับทุกท่านอย่าลืมบริจาค ร่วมสมทบทุนให้กับองค์กรยูนิเซฟ นะครับ UNICEF for Every Child เพื่อเด็กๆทั่วโลกนะครับ เพื่อให้เด็กๆมียารักษาโรค มีเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็มีอาหารการกินนะครับ แล้วก็มี การศึกษานะครับสามารถได้เรียนด้วย แล้วที่สำคัญคือมีความปลอดภัยในชีวิตด้วยนะครับ ในประเทศที่ไม่สงบหรือว่า มีความ อันตรายนะครับยูนิเซฟจะเข้าไปช่วยเด็กๆเหล่านั้นนะครับ สามารถร่วมบริจาคได้ที่ไหนดูกันนะครับ ทุกท่านสามารถบริจาคผ่านทางธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ตามสาขาที่ระบุนะครับ คือเข้าบัญชีองค์การยูนิเซฟนะครับ เท่านั้นนะครับ หรือจะสแกน QR code นี้แล้วบริจาคเลยก็ได้นะครับ เข้าองค์กรยูนิเซฟนะครับ ไปได้ทั่ว โลกเลยนะครับ หรือจะสแกน QR code นี้แล้วสนทนากับท่านเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ Line Official UNICEF Donation นะครับ Office Line ของ UNICEF สำหรับส่วนบริจาคนะครับ ส่วนรับสนับสนุนนะครับ บริจาคผ่าน UNICEF Donation ก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้เรามาดูรถจิ๋วกันนะครับ มาดูกันนะครับรถจิ๋ว นี่คือรถจิ๋วจากญี่ปุ่นนะครับ นี่คือรถจิ๋วจากญี่ปุ่นนะครับ จะเห็นว่าเก็บรายละเอียดดีมาก เป็นของสะสมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ รถจิ๋ว จิ๋วเลยละครับ ไม่ใช่เล็กธรรมดาจิ๋วเลยแหละ อ่านยี่ห้อไม่ชัดนะครับทำแคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อยู่ในประเภทรถคลาสสิกนะครับ รถคลาสสิกรถโบราณเนาะ งานละเอียดนะครับ เป็นโลหะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ พื้นเป็นโลหะนะครับ แต่คอนโซลมีที่นั่งด้วยนะครับทำงานละเอียดพอสมควร พวงมาลัยมีด้วยแหละเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ด้านขวามือจะมีพวงมาลัยด้วย ด้านหลังที่เห็นเป็นเบาะโซฟานะครับ เบาะยาวทีเดียว ด้านหน้าก็เป็นเบาะโซฟาเหมือนกันนะครับ ก็คือว่า นั่งเบาะเดียวกันทั้งหมดทั้งพลขับหรือคนขับ แล้วก็คนที่นั่งข้างๆนะครับ เป็นเบาะโซฟา ในสมัยนั้นเราจะเน้นรถให้นั่งสบายเหมือนกับอยู่ในบ้านนะครับ ถ้ามองดีๆ สังเกตเห็นว่ามีโซฟาสองตัวนะฮะ มีโซฟาทั้งสองอันนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นโซฟา ข้างหลังก็เป็นโซฟานะฮะ เขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ของรถสมัยนั้นที่ว่าจะต้องทำให้รถสบายมาอยู่ในบ้านนะครับ ทำแคนหรือเปล่าไม่แน่ใจ รถยี่ห้ออะไรนะผมไม่แน่ใจนะครับ แต่นี้เป็นของสะสมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทันแคนหรือทำแคนนี่แหละผมไม่แน่ใจ เป็นพื้นโลหะนะฮะ body เป็น พลาสติก body น่าจะเป็นพลาสติกและพื้นเป็นโลหะนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถึงจะจิ๋วขนาดนี้แต่ดุมล้อเป็นโลหะนะครับ เรียกว่าทนพอควรเลยแหละ ขออนุญาตไม่ถอดให้ดูนะฮะเพราะถ้าถอดน่าจะพัง ขออนุญาตนะฮะใช้มือนิดนึง งานญี่ปุ่นเป็นงานที่จิ๋วมากฮะ เทียบขนาดกับน็อตเทียบขนาดกับตัวน็อตแล้วรถจิ๋วมากเลยฮะลองสังเกตดีๆ จิ๋วมาก งานละเอียดด้วย ขออนุญาตเทียบกับนิ้วมือนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่คือมือนะครับ นี่คือรถ จิ๋วไหม จิ๋วๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งด้วยก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมที่สำคัญกว่านั้นคืออย่าลืมร่วมกันบริจาคให้ยูนิเซฟด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ